ส่วนทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะได้ผ่าทางตันคดีบอสวรยุทธอยู่วิทยาโดยเสนอสอบสวนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายที่สั่งไม่แย้งคำสั่งอัยการนะคะแล้วก็ตั้งข้อหาใหม่เรื่องของการเสพโคเคนพร้อมกับตั้งกรรมการสอบพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็นายตำรวจที่เกี่ยวข้องอีก20กว่านายด้วยนะคะติดตามจากทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวไทยค่ะ
วันนี้กรรมการสอบสวนคดีบอสวรยุทธอยู่วิทยาชุดตำรวจนำโดยพลตำรวจเอกสัตวัฒน์ หิรัญบูรณะที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดแถลงผลการสอบสวนตามคำสั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.หลังทำความเห็นกว่า 1,400 หน้าเสนอต่อผบ.ตร.เมื่อ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา ผลการสอบสวนไม่พบว่าพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบผู้ช่วยผบ.ตร.มีความบกพร่องกรณีไม่แย้งคำสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยชี้แจงว่ากระบวนการทำความเห็นทางคดีมีคณะทำงานกฎหมายและคดี 4 ชุดพิจารณาทำความเห็นอย่างอิสระปรากฏว่าคณะทำงานเห็นตรงกันไม่แย้งคำสั่งอัยการจากนั้นเสนอพลตำรวจโทเพิ่มพูนใช้ดุลพินิจถือเป็นที่สิ้นสุดคดีเปลี่ยนแปลงความเห็นไม่ได้ยืนยันไม่ได้ช่วยฟอกขาวให้กับผู้ช่วยเพิ่มพูน
สอบออกมาแล้วนะยังไม่บกพร่องครับเพราะเหตุว่าการแย้งคำสั่งพนักงานอัยการผมอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับมันแย้งได้เฉพาะ ข้อกฎหมายกฎระเบียบ ท่านพนักงานอัยการอ้างมาถูกต้องหรือไม่ มันแย้งได้เฉพาะ ประเด็น ที่เป็นพยานที่สามารถ กลับความเห็นพนักงานอัยการได้เท่านั้นเป็นสาระสำคัญแห่งคดีเท่านั้นที่สามารถกลับความเห็นพนักงานอัยการได้เท่านั้น
ส่วนประเด็นความเร็วของรถยนต์พุ่งชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐตำรวจสน.ทองหล่อเสียชีวิตลดลงซึ่งมาจากคำให้การของพันตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจันทร์จนเป็นที่มาของจุดเปลี่ยนคดีกรรมการชุดนี้ได้สอบสวนพันตำรวจเอกธนสิทธิ์3วันเต็มเจ้าตัวยืนยันความเร็วเท่าเดิม177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจากการสอบสวนผู้เชี่ยวชาญกลางยืนยันความเร็ว177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรืออาจเร็วได้ถึง180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้จึงเชื่อในข้อมูลชุดนี้ส่วนข้อสงสัยสารโคเคนจากการสอบสวนเภสัชกรและผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าเป็นสารที่เกิดจากการเสพโคเคนอาหารยาปฏิชีวนะและยาแอมม็อกซี่ไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างในร่างกายจึงเสนอผบ.ตร.รื้อฟื้นข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและแจ้งเพิ่มข้อหาเสพโคเคน
จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏเพิ่มเติมเช่นรายงานการคำนวณความเร็วผู้เชี่ยวชาญ มายืนยันความเร็วที่177ต่อชั่วโมง และผู้เชี่ยวชาญอื่นก็ยืนยันที่ความเร็ว 126 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมง และแม้จะใช้การคำนวณหลักการเดียวกันกับที่คำนวณได้ 80 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นพยานหลักฐานอันสำคัญแก่คดี ที่สามารถพิสูจน์การกระทำความผิดของผู้ต้องหา เพื่อให้ศาลลงโทษผู้ต้องหาตามกฎหมายได้ นะเห็นควรส่งพยานหลักฐานและรายละเอียดข้อเท็จจริงไปยังอัยการสูงสุด เพื่อพิจารณาดำเนินการตามปวิยามาตรา 147 ต่อไป
การสอบสวนยังลงลึกและสอบย้อนหลังไป 8 ปีตั้งแต่เกิดเหตุมาจนถึงการใช้ดุลพินิจของผู้ช่วยเพิ่มพูนทำให้พบความบกพร่องของตำรวจ 14 นาย โดย 11 นายเป็นชุดเดียวกับปปช.เคยชี้มูลไปแล้ว ส่วนอีก 3 นายยังไม่เปิดเผยรายชื่อ โดยข้อบกพร่องที่พบ เช่นไม่ขอหมายจับ หรือขอหมายล่าช้า เป็นเหตุให้ผู้ต้องหาหลบหนีออกนอกประเทศ ไม่ตรวจแอลกอฮอล์ ไม่ตั้งข้อหาเสพโคเคน และผู้กำกับไม่ควบคุมคดีอย่างใกล้ชิดจึงเสนอผบ.ตร.ตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดทางวินัยและอาญา ซึ่งความผิดทางอาญาย้อนหลังดำเนินคดีกับคนที่เกษียณไปแล้วได้ด้วย
ในกรณีพนักงานอัยการให้สอบพยานเพิ่มเติมเนี่ยในจุดบกพร่องที่ผมเห็นก็คือ พนักงานอัยการให้ไปออกหมายจับ นะแต่ตัวเองไม่ได้ไปออกหมายจับ นะฮะโดยอ้างเหตุ ว่าทนายความขอเลื่อน นะได้มีการร้องขอความเป็นธรรมแล้ว ซึ่งผมคิดว่ามันฟังไม่ขึ้น ยังไงก็ต้องไปออกหมายจับเมื่อพนักงานอัยการสั่งแล้วต้องไปดำเนินการครับอย่างเงี้ยต้องตาม ในเรื่องวินัย ก็ต้องมีอีกชุดนึงไปลงทันทางวินัยแต่ผมจะส่งข้อมูลให้ทั้งหมดครับ
นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังสั่งตั้งกรรมการสอบสวนผู้ช่วยเพิ่มพูนแม้การสอบสวนของกรรมการชุดนี้เบื้องต้นไม่พบว่าเขาบกพร่องในการใช้ดุลพินิจแต่เพื่อให้หมดข้อครหาการแถลงข่าววันนี้ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงแต่ส่วนใหญ่เป็นการชี้แจงเหตุการณ์ย้อนหลังเมื่อ8 ปีก่อนมีประเด็นที่สังคมสงสัยและยังตอบไม่ชัดเจนเช่นมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องหรือไม่ตำรวจชี้แจงว่าไม่ได้สอบสวนเรื่องนี้เมื่อถามว่าผลสอบสวนเอาผิดได้แค่ตำรวจยศเล็กเท่านั้นประเด็นนี้ก็ไม่ถูกชี้แจง มีรายงานว่าการสอบสวนพบนายตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้บกพร่องกว่า 30 นาย ซึ่งคณะกรรมการได้เสนอรายชื่อให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบสวนลงโทษแล้ว ทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน